สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marty Hong Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Pick a Card กันต่อเลยนะคะ กับหัวข้อที่ว่าใครนะคะจะกลับมาตกหลุมรักคุณเป็นครั้งที่สองนะคะ เขาคนนั้นเคยตกหลุมรักคุณไปแล้วนะคะ แล้วอาจจะต้องมีเหตุให้ห่างออกไปนะ ทีนี้มาดูซิว่าเขาคนนั้นเนี่ยนะคะ ใครกันนะจะเข้ามานะคะ ตกหลุมหลงตกหลุมรักคุณอีกนะคะ เราก็จะมาเล่นกันนะคะ สามกองเหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ หงก็ต้องนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามากด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ รวมถึงเพื่อนๆสมาชิกใหม่ สมาชิกเก่า แล้วก็คนที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับหงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์นะคะ ก็เราจะมาทำสมาธิกันสักสามวินาทีนะคะสำหรับใครที่ต้องการเวลามากกว่านั้นสามารถพอสวิดีโอเอาไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็ค่อยไปเลือกไพ่ในกรณีที่ใครเลือกแล้วสถานการณ์อาจจะไม่ตรงนะคะ หรือว่า ดูแล้วไม่ใกล้เคียงสถานการณ์ของเราก็เป็นเพราะว่ามันเป็นการอ่านแบบโดยทั่วไปนะคะ บางครั้งพลังงานมันก็ตรง บางครั้งมันก็ไม่ตรงนะ ก็ลองไปดูกองข้างๆก่อนนะคะ แล้วถ้าดูแล้วโอเคมันอาจจะยังไม่ใช่ก็ต้องบอกว่าต้องขอให้รับพลังงานที่ดีๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าพลังงานที่ดีๆนะมันจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาชีวิตของเรานะคะ นะ โอเคนะคะ สามวินาทีตรงนี้นะ โอเคนะคะ หงขอเริ่มที่กองแรกก่อนเลยนะ เออ ลืมบอกไปนะ กองสีเขียวนี่นะคะ ตามหน้าไพ่ตามหลังไพ่เลยนะคะ กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ ถ้าจำไม่ได้เราดูหลังไพ่เป็นหลักได้นะคะ ง่าย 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 ง่ายนะ ง่ายกว่า เราก็มาดูกองแรกเลยนะคะ ก็คือไพ่ หน้าไพ่สีเขียวๆอันนี้นะคะ อืม นะ อันนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันซิว่านะคะ อ่า ใครนะจะกลับมาตกหลุมรักคุณเป็นครั้งที่สองสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ไปดูซิว่าใครกำลังจะกลับเข้ามา ใครจะกำลังจะกลับมาหาคุณนะ เป็นครั้งที่สองนะคะ ผมขอเปิดเป็นสิบใบไปเลยนะคะ ใบแรกจะเป็น Three of สามเหรียญนะคะ มีไพ่สามเหรียญ มี Ace of Cups มี Three of Cups สามถ้วยนะ สามเหรียญ สามถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่ The Devil แล้วก็ไพ่ อัศวินถือคทา มีหนึ่งดาบ นะคะ มีไพ่ The Tower แล้วก็ ราชาถือดาบนะคะ แล้วก็ไพ่ The World นะคะ King of Wands หรือ ราชาถือไม้นะ คือดูจากหน้าไพ่นะ คนคนนี้นะ น่าจะเป็น เนี่ย เห็นไหมคะ ไพ่ของการเริ่มต้นจะกลับมาเนี่ย มันมีชัดเจนมากๆเลยนะ Ace of Cups กับสามเหรียญตรงนี้เนี่ย มองว่าคนที่เคยห่างออกไปเนี่ยนะ คนคนนี้นะ เคยมีความสัมพันธ์กับคุณมาก่อนนะ เป็นคนที่อาจจะมีสัมพันธ์ทางกายด้วย มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่า คนคนนี้เขาเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะ เป็นคนเพื่อนร่วมงานหรือเป็นคนที่อาอาจจะเจอกันจากที่ทำงานนะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยร่วมงานกันทำงานโปรเจกต์อะไรบางอย่าง แล้วก็ โปรเจกต์นั้นมันประสบความสำเร็จทำให้ได้มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันจากเรื่องของการงาน แล้วก็อาจจะทำให้เผลอตัวเผลอใจ อาจจะไปกินไปดื่มนะ มีการพลั้งเผลอพลาดนะคะอาอาจจะมีอะไรกันนะทำให้ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะ จากคำว่าเพื่อนมันก็เลยแบบรู้สึกแปลกๆนะ แต่ว่า ด้วยที่คนคนนั้นเขาก็อาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่ต้องเดินทางไปไปมาๆนะ เขาอาจจะต้องเดินทางนะคะ เพราะว่ามันเป็นไนท์ถือคทาแล้วก็เป็นไพ่ The World อาจจะต้องเดินทางต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติก็ได้นะ หรือต้องเป็นคนที่ทำงานไปไปมาๆไม่ได้อยู่ที่เดียวกับคุณประจำอ่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้ไม่ทันตั้งใจไม่ทันตั้งตัวนะ แต่ด้วยความที่แบบกินดื่มมากกันไป แล้วก็เผลอตัวเผลอใจนะ มีอะไรกันนะคะ ก็เลยทำให้แบบในช่วงแรกตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันแบบ คิดไม่ออกนะว่ามันคือสถานะอะไรหรืออะไรยังไง ทำให้อาจจะคุณสองคนเนี่ยห่างๆกันออกไปนะ ทำเป็นเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วในความสัมพันธ์นั้นมันยังแบบ รู้สึกว่ามันเหมือนมีค้างคาใจอะไรยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ครั้งนี้เนี่ยมองว่าคนที่เข้ามานะคะ กลับมาเนี่ยเขาตัดสินใจแล้วนะ เขาไปตรึกตรองไปนั่งคิดไปคิดวิเคราะห์แล้วว่าสิ่งที่เขาทำไปหรือสิ่งที่คุณกับเขาหรือว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ เอ่อ เขาเรียกว่าการเผลอตัวเผลอใจ แต่ว่ามันเป็นความรัก มันเป็นความชอบนะ คือมันมี Ace of มีหนึ่งดาบนะคะ คือเหมือนตอนนี้คิดได้แล้ว คือที่ผ่านมาอาจจะไม่แน่ใจในตัวเองของกันและกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง แล้วมันก็เลยอาจจะทำให้แบบต่างคนต่างถอยห่าง แล้วก็แบบอาจจะแบบหายหายกันไป เงียบกันไป ไม่ได้ติดต่อกันนะ แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนมันมีแสงสว่างมาแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยแสงสว่างลำไรนะ Ace of Swords คิดออกแล้วคิดตกแล้วนะ มันเหมือนว่า The World ตรงนี้ก็มีแสงลำไรนะคะ หงเห็นมันมีสัญลักษณ์หรือมีทรายที่ดีนะว่ามันกำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่เห็นไหมเนี่ยแสง มันส่องเข้ามามันเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันกำลังจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเกิดความเข้าอกเข้าใจกันที่มองกันไม่ออกคิดกันไม่ออกว่าสถานะอะไรที่เรามีกันเนี่ยมันก็จะชัดเจนมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าคนที่กำลังจะกลับเข้ามาตกหลุมรักคุณคนที่สองก็คือคนคนนี้นะเป็นคนที่อาจจะมีหน้าที่การงานที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกับคุณอาจจะต้องติดต่อกับคุณหรือเป็นลูกค้าเป็นซัพพลายเออร์ก็ได้ที่ต้องติดต่อกันไปไปมาๆอาจจะอยู่ต่างชาติต่างถิ่นหรืออาจจะอยู่คนละภาคคนละจังหวัดคนละที่ก็ได้นะเขาจะเข้ามาจริงจังกับคุณนะมี King of Wands ตรงนี้เนี่ยคืออาจจะไม่ได้เข้ามาเล่นๆแล้วนะคือตั้งใจที่จะมาจริงจังตั้งตั้งใจที่จะมาคบเป็นแฟนตั้งใจที่จะมาแบบ คือไม่ แน่ใจในตัวเองแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่นะเพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะที่เขาเนี่ยจะเข้ามา อ่าเขาเรียกว่ามาสานสัมพันธ์หรือกลับเข้ามาตกหลุมรักคนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าสัญลักษณ์ค่อนข้างดีทีเดียวนะเออมันมีความมีแสงสว่างที่มันแบบสาดส่องลงมาหรือว่ามีความกระจ่างมีความชัดเจนในความคิดแล้วนะคะแล้วก็มีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก เห็นไหมน้ำแบบล้นแบบถ้วยใหญ่มากๆเลยนะรักล้นใจจริงๆนะคะเขาจะกลับเข้ามาคุยกับคุณอีกนะคะเร็วๆนี้นะแล้วมาดูกันซิว่าเขาคนนั้นนะคะหรือเธอคนนั้นเนี่ย มีลัคนาราศีอะไรบ้างที่เห็นตรงนี้นะ ที่หงเห็นตรงนี้นะคะจะมีราศีมังกรนะขอดูอีกสองราศีนะคะ มีราศีมังกรแล้วก็ ราศีธนูนะเนี่ยคิดกลับไปกลับมาหลายรอบมากเลยนะ ราศีธนูราศีมังกรแล้วก็ราศีตุลนะคะ ต้องการเอาจริงเอาจังแล้วแล้วก็เป็นคนธนูเป็นคน มังกรเป็นคนตุลที่เกิดวัน วันอะไรอ่ะวันอังคารกับวันเสาร์นะคะมีไพ่ The World The Tower ก็คือเป็นตัวแทนของวันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะคะที่ผมเห็นตรงนี้นะก็อาจจะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะลองสังเกตดูนะโอเคนะคะเดี๋ยวขอไปดูกันกองต่อไปเลยนะคะ ไปดูซิว่า คนที่จะเข้ามานะ ตกหลุมรักคุณ คนที่ตกหลุมรักคุณครั้งที่สองนี่คือใครนะคะ ขออนุญาต สับไพ่ตรงนี้ละกันนะ ไม่ค่อยถนัดนะคะ มา มาดูซิว่า เขาคนนั้นนะเป็นใครนะ ใครกันที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณอีก ขอเปิดสิบใบนะคะ มันจะมีไพ่นะ สิบคทา มีไพ่สี่เหรียญ มีไพ่เดธนะ มี Judgment มีสามคทา เจ็ดเหรียญ เก้าดาบ อัศวินถือดาบ แปดถ้วย แล้วก็เก้าถ้วยนะคะ อ่า ดูดิ ดู ขอดูหน้าไพ่หน่อยนะ ดูจากตรงหน้าไพ่นี้นะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณหรือคนที่จะกลับมาตกหลุมรักคุณอีกเนี่ย เป็นคนที่น่าจะจบกันไปแล้วนะ มีไพ่เดทนะคะ มีไพ่เดท มีไพ่ Ten of Wands นะ มีไพ่เก้าดาบเนี่ย เป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ยมีความทุกข์อกทุกข์ใจมากเลย เครียดกับเขามากๆเลยว่าอีตาคนนี้หรือเธอคนนี้เนี่ย ทำให้คุณทุกข์มากเลย ทุกข์กับเรื่องอะไรอะ ทุกข์กับเรื่องที่คนคนนี้ไม่ยอมเปิดเผยอะไรเลยอะ คือ คุยกันก็จริงนะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณอาจจะคุยกันอยู่ทางไกลๆนะ น่าจะเจอกันจากทางออนไลน์นะ เป็นคนทางไกลนะคะ ที่อาจจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศก็ได้นะ แล้วก็เป็นคนที่แบบคิดมากอะ Three of Wands ตรงนี้นะ มันทำให้คุณเนี่ยมีความหวังกับเขานะ คิดว่าเออเราเจอคนที่ใช่แล้วคนนี้แหละ คุยเหมือนจะดูดีเลยนะ แต่ว่า ไม่เปิดใจนะ ความรู้สึกของคุณก็คือเหมือนกับว่า ถามอะไรก็ไม่บอก นะ คือไม่ค่อยไม่ค่อยเล่าอะไรให้คุณฟังเอาอย่างนี้ดีกว่านะ อยากจะถามแต่เรื่องของคุณ แต่พอคุณถามเรื่องของเขา เขาก็แบบเลี่ยงไปตอบเรื่องอื่น หรือว่าไม่พยายามที่จะไม่เปิดเผยความ ลับเกี่ยวกับตัวเอง หรือไม่เปิดเผยรายละเอียดอะไรที่เกี่ยวกับตัวเอง เหมือนมีความระแวงระวังอะไรอยู่ในตัวนะ คนคนนี้ แล้วก็ เหมือนกับว่าเวลาที่แบบจะนัดเจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่เคยทำให้คุณแน่ใจ นะคะไม่ไม่เคยทำให้คุณแน่ใจเลยจะจะเอายังไงกันแน่จะจะมาเจอไหมหรือว่าจะนัดเจอกันที่ไหนจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคือเหมือนกับว่าไม่ไม่ให้ความสำคัญกับคุณนะคนคนนี้นะคะเขาอาจจะบอกว่าโอเคเขามีงานนะแต่คุณมาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอสุดท้ายแล้วก็แบบเอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้นะคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบระวังตัวนะคะเป็นคนระวังตัวแล้วก็คิดมากคุณเองอาจจะแบกภาระคิดมากกับคนคนนี้ว่าตกลงแล้วบางครั้งก็ดูอบอุ่นบางครั้งก็ดูดีแบบเออน่าจะชอบเราหรือเปล่าแต่พอไปไปก็ทำไมไม่ให้โอกาสหรือว่าทำไมไม่ให้เวลาเรื่องที่สำคัญที่สุดคือการไม่มีเวลาให้คุณนะหรือการที่เขาเดินทางมาแต่เขาไม่มีแบ่งเวลาให้คุณทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคุณทุกข์แล้วกับความรักอันนี้แล้วก็ไม่อยากที่จะไปต่อกับคราวที่แล้วและครั้งที่แล้วแล้วที่จบกับคนคนนี้หรือเธอคนนี้นะคนคนนี้เป็นคนที่อยู่ไกลๆนะคะเนี่ยแล้วเขาก็เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองเอาแต่ใจตัวเองแบบบางครั้งก็มีคำพูดที่เป็นแบบคำพูดเหมือนแสดงอารมณ์ทักมาอะไรแบบเนี้ยนะแล้วก็เลยเลิกกันไปหรือว่าจากกันไปนะคะแต่ว่าคนคนนี้แหละนะคนคนนี้แหละที่เขากำลังจะมาอีกหนึ่งรอบนะต้องการที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกจริงๆนะต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะโดยที่คิดไตร่ตรองไว้คราวนี้คิดไตร่ตรองไว้ดีแล้วนะเป็นเจ็ดเหรียญนะคะคิดดีแล้วคราวนี้นะเพราะว่าทำไมถึงบอกว่าจะกลับมาล่ะก็เพราะว่ามันมีไพ่เดทอะไพ่เดทแล้วก็มี judgment นะคะก็คือเหมือนตายแล้วก็ rebirth มาใหม่โดนปลุกขึ้นมาใหม่ประมาณแบบว่าอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกอะนะคุณอยู่ที่คุณเองนะคะว่าคุณก็ต้องดูเขาว่าคราวนี้การที่เขาจะกลับเข้ามาตกหลุมรักคุณอีกเนี่ยเขาเปิดใจกับคุณแค่ไหนนะดูซิว่าคนคนนี้เนี่ยเขาจะให้ความจริงจังหรือว่าให้ความจริงใจกับคุณแบบเหมือนเดิมไหมหรือว่าดีกว่าเดิมไหมนะแต่ดูแล้วเหมือนเขาต้องการที่จะทำให้ดีกว่าเดิมนะมันมีไพ่เจ็ดเหรียญกับสามคทานะคะเขามองแล้วว่าอืมเขาลืมคุณไม่ได้อะมันเหมือนมีอะไรผูกพันกันอยู่อะไพ่ judgment ต่อให้เงียบหายไปยังไงนะมันก็ยังไม่ลืมคุณสักทีนะคะทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยจะเหมือนกับให้ไม่ให้ความสำคัญนะเป็นคนรักตัวเองเอาแต่ตัวเองอะก็ยังนึกก็ยังคิดถึงคุณเพราะฉะนั้นเร็วๆนี้นะคะคนคนนี้แหละนะที่เขากำลังจะกลับเข้ามาหาคุณอีกนะแต่กลับเข้ามาคราวนี้นะเขาจะมีอะไรใหม่ๆเขาจะมีการพัฒนานะมีความสัมพันธ์ดีมากขึ้นนะคะจากสี่เหรียญกลายเป็นเจ็ดเหรียญนะอาจจะคิดมากแต่ว่า มันก็จะดีดีกว่าเดิมนะคะเขาก็จะมองเห็นคุณให้ความสำคัญกับคุณมากกว่าเดิมนะคะแล้วก็มีความพัฒนาในด้านของความสัมพันธ์มากขึ้นด้วยนะก็แต่เราก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าเพราะว่าคนเรามันก็นะดูแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงจะกลับตัวได้ขนาดนั้นจริงหรือนะคะไม่ใช่ว่าเราดูแต่หน้าไพ่นะเราก็ต้องดูตามความเป็นจริงด้วยนะคะเนี่ยแต่ว่าไพ่ชัดเจนมากเลยว่าเป็นคนที่เลิกไปแล้วจบไปแล้วเนี่ยกำลังจะโดนปลุกขึ้นมาใหม่กำลังจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์พร้อมกับความรักนะคะการอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์กับคุณอีกนะดูแล้วนะคะในนี้เนี่ย ลัคนาราศีที่เห็นนะคะก็จะมีราศีพิจิกนะคะพิจิกนะขออีกสองราศีนะ มีราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกแล้วก็ราศีธนูนะคะเขาเป็นคนค่อนข้างลังเลอะนะ พิจิกธนูนะคะแล้วก็ กรกฎนะคะเนี่ยกำลังจะมาแล้ว มีกรกฎาสิงหากันยานะเออนะคะเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะ ราศีกรกฎนะคะธนูแล้วก็พิจิกนะคะไพ่ค่อนข้างสัมพันธ์กันมากๆเลยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะมาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะก็ใช้วิจารณญาณนะคะถ้าเกิดยังไม่ตรงลองไปดูกองข้างเคียงถ้ายังไม่ใช่เก็บพลังงานดีๆกลับไปนะคะเข้ามาแล้วก็ต้องมีอะไรดีๆกลับไปด้วยนะคะก็อยากให้เพื่อนๆทุกๆคนมีความสุขนะคะสมหวังในความรักนะขอให้คนที่กลับเข้ามาใช่คนที่คุณคาดหวังไว้ละกันนะคะทีนี้ไปดูอีกกองหนึ่งนะคะ เป็นกองนี้นะ อ่ะมาดูกันนะคะว่าสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ พลังงานนะคะ ของใครนะจะกลับเข้ามานะคะตกหลุมรักคุณเป็นครั้งที่สองอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะไปดูซินะคะ จะมีไพ่นะคะ สิบถ้วยนะ ไพ่ Ace of Pentacles นะคะ ไพ่โฟร์สี่เหรียญเหมือนกันนะคะ พระราชาถือดาบนะคะ แล้วก็อัศวินถือคทา แล้วก็สามคทานะคะ ราชาถือถ้วย แปดถ้วยนะคะ ห้าดาบ แล้วก็ สองคทานะคะอืมพลังงานของคนกองนี้นะ ก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะ จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่จริงๆ เป็นคนที่อยู่ทางไกลนะคะ เป็นคนที่อยู่ทางไกล เป็นคนที่เขาเนี่ยเจอกับคุณโดยการที่เขาเดินทางเข้ามา หรือว่าต้องมาติดต่ออะไรบางอย่าง แล้วทำให้ได้เจอกันนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวเงียบๆ ไม่ค่อยพูดนะ แต่ว่าในใจลึกๆของเขาเนี่ย เขาเนี่ยชอบคุณนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ครั้งก่อนที่ครั้งแรกที่เขาเข้ามาเจอคุณเนี่ย เหมือนเขาก็เป็นคนที่แบบรักเดียวใจเดียวนะคะ โอเค เขามีครอบครัวแล้ว เขาก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดตัวหรือว่าเปิดใจกับคุณได้นะ เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรที่มันแบบว่า คนคนนี้เขาเป็นคนตรงอะนะคะ เป็นคนตรง เขาเป็น King of Swords นะคือเขารู้สึกว่าเขามีครอบครัวแล้ว เขาก็อาจจะไม่สามารถสานสัมพันธ์อะไรกับคุณได้จริงจังนะ แล้วมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยอาจจะถอยห่างออกไปนะคะ ด้วยความที่เขามีความรับผิดชอบอะเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเอาจริงเอาจังนะคะ เอาจริงเอาจังกับการงาน เป็นคนที่ชอบอาจจะออกคำสั่ง เป็นคนที่ชอบ control ด้วยเล็กๆนะคะ เขาก็เลยถอยออกไปนะ คนคนนี้มันเหมือนเขารู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรที่จะมาทำอะไร หรือว่ามีความสัมพันธ์จริงๆจังๆกับใครสักคนในเมื่อตัวเองอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะ แต่ว่าการกลับมาของเขาตรงนี้เนี่ย หงมองได้อีกแบบหนึ่งก็คือคนคนนี้นะคะ อาจจะเกิดการเลิกรานะคะ หรือหย่าร้าง หรือกลายเป็นพ่อม่ายเปลี่ยนสถานะตัวเองไปแล้วนะคะ จากที่จริงๆแล้วเขาอาจจะมีครอบครัวโดยที่ครอบครัวของเขาเนี่ยความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ว่าดีมากนะคะ อาจจะเป็นการครอบครัวที่แบบเหมือนทนอยู่กันไป หรือว่าอยู่กันก็เหมือนลักษณะเหมือนเป็นม่ายอ่ะ คือไม่ค่อยได้มีความรักหรือความแบบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร อาจจะใช้เวลาอยู่มาด้วยกันนานแล้วมีลูกแล้วอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้สถานะมันเหมือนมันก็มันก็เปลี่ยนไปนะ จากการที่เขาอาจจะยังต้องไปไปมามานะ ยังมีความผูกพันกับครอบครัว แต่ตอนนี้มันเหมือนกลายเป็นคิงดาบอะนะคะ หงมองว่าตอนนี้มันเหมือนเขาตัดขาดแล้ว เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายเต็มๆตัวแล้ว คือไม่ได้ยุ่งหรือว่าไม่ค่อยได้ไปสุงสิงกับครอบครัวของเขาแล้วนะคะ อาจจะเป็นเขาอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ อันนี้มันอาจจะสลับกันได้นะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอาจจะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรกับใครใหม่ๆ สานสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ได้นะ โดยที่ ไม่ได้มีไม่มีการทำอะไรที่มัน dishonor ก็คือแบบไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรที่มันเสื่อมเสียนะคะห้าดาบตรงนี้เป็นการคบกันแบบเปิดเผยเป็นการ คบกันแบบมีพัฒนาการนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันก็ตามแต่ว่าคนคนนี้เนี่ยเขามีแพลนที่จะเดินทางมาหาคุณเร็วๆนี้นะเขาขึ้นมาแล้วนะคะเพราะว่ารอว่าดูสถานการณ์โอเคเมื่อไหร่เนี่ยเขากำลังจะเดินทางมาหาคุณนะ เพราะเขารู้แล้วว่าเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกต้องแล้วนะตอนนี้เขารออย่างเดียวคือรอได้มาเจอคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะได้มาเริ่มต้นใหม่ได้มาสานสัมพันธ์นะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่มีความมั่นคงมากขึ้นหรือว่าอาจจะไปถึงขั้นมี commitment ได้เลยนะคะอาจจะมี commitment ได้เลยนะคนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรตรงไปตรงมานะคะ ก็ถ้ายังไม่เลิกเขาก็ยังไม่อยากไปสานสัมพันธ์กับใครตอนครั้งที่แล้วที่เขาเจอคุณเขาอาจจะยังไม่เรียบร้อยนะความสัมพันธ์กับคนเก่าของเขาอาจจะยังไม่จบไม่สิ้น อะแต่พอที่เขาเนี่ยตัดความสัมพันธ์แล้วหรือว่าเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ยเขารู้สึกสบายใจแล้วเขาเคลียร์กับความคิดของเขาแล้วเนี่ย เขาก็เลยอยากเริ่มต้นกับใครสักคนนั่นก็คือคุณนะคะคนคนนี้เป็นคนไกลนะอืมนะคะต้องบอกเลยว่าเพราะไพ่มันขึ้นแบบเป็นคนทางไกลจริงๆทั้งแปดถ้วยทั้งสองคทาอาจจะอยู่คนละภาคเลยถ้าอยู่คนละภาคก็คืออาจจะคนนึงอยู่ติดทะเลอ่ะภาคใต้ไปเลยหรือว่าภาคตะวันออกอะไรเงี้ยอีกคนก็อาจจะอยู่สุดโต่งอ่ะนะคะนะตะวันออกตะวันตกเหนือใต้อะไรแบบนี้เลยนะคะอยู่กันห่างหน่อยหรือถ้าไกลกว่านั้นก็ข้ามมหาสมุทรข้ามทะเลไปเลยเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ก็ ประมาณนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะที่หงเห็นในนี้นะจะมีลัคนาราศีอะไรไหมนะคะอ่าไม่มีนะคะถ้าอย่างนั้นขอเปิดไพ่เพิ่มหน่อยนะ เนี่ยเขาขึ้นม้าเตรียมพร้อมมาแล้วนะคะ มาแล้วเพียงแต่ว่ารอเวลาเท่านั้นเอง Ace of Pentacles ตรงนี้รอเวลาที่มันเหมาะสมนะคะ มีราศีเห็นไหมเขาเป็นคนตรงจริงๆนะคะเป็น Justice นะทำอะไรก็ต้องมีเหตุผลนะคะ ไม่มีไม่ทำอะไรตามอารมณ์นะเป็นคนแบบมีสตินะ เนี่ยเป็นคนดีนะคะเป็นไพ่พระก็คือราศีพฤษภนะคะ ทำอะไรก็ทำให้มันถูกต้องคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่มีศีลเสมอกันก็ได้นะแล้วก็เป็น lover นะคะคุณสองคนมีความรักความชอบตอนนี้ก็ยังไม่ลืมกันนะคะ The Lover ตรงนี้นะ ก็คือราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะเนี่ยรักกันก็รักกันแบบถูกต้องตามประเพณีก็คือต้องทำอะไรให้มันถูกต้องเห็นไหมคะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างตรงแล้วก็มีราศีตุลนะคะตุลพฤษภแล้วก็เมถุนด้วยที่อาจจะเข้ามามีอิทธิพลหรือมีบทบาทในความสัมพันธ์กับคุณครั้งนี้นะคะก็ขอให้ ทุกคนนะคะได้พบได้เจอกับคนที่รอคอยได้พบได้เจอกับคนที่คุณ อยากจะสมหวังอยากมี commitment นะคะ ถ้าไม่ตรงก็ขอให้รับพลังงานดีๆ รับพร รับสิ่งที่ดีๆกลับไปนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ